สุดยอด สุดยอด
แล้วก็กลับ ได้แล้วครับ ได้กาแฟเย็นแล้ว เท่าไหร่ครับ ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมพาเพื่อนๆ มาที่วัดวังนาคินเนาะ วัดวังนาคินบ้านหนองผือน้อยครับ อันนี้ในรอบเกือบ 10 ปีที่เข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนั้นเข้ามานี่ยังเป็นเข้ามาหน้าแล้งเนาะ ทางนี่เป็นดินแดงเบิดเด้ เวลาฝนตกฝนลงเนี่ย ฮ้อน ตอนนั้น ตอนนี้นี่ร่มรื่น มีห้องน้ำ ตอนนั้นยังบ่มีห้องน้ำ ไปชมกันยาวๆ ครับ ที่ว่านาคแบบเมื่อคืนนี่แหละครับ เวลาตามตำนานเนาะ เวลาไทบ้านมาหาปลาเนี่ย เพิ่นบ่กล้ามาหาปลาบริเวณนี้ครับ เพราะว่าเป็นความเชื่อแล้วก็มีคนเคยพ้องูใหญ่มันได้ออกมาเล่นน้ำว่าซั่นครับ เป็นงูใหญ่สีดำเลย แต่ว่าตอนนี้พัฒนาเป็นวัดสมบูรณ์แบบแล้วครับ ตอนนี้ยังเป็นสำนักสงฆ์อยู่นะครับ อันนี้ปัทวีมณีนาคราชเป็นหินพญานาคครับหินสี เป็นหินสีนาคราชครับ เห็นปะ
โอ้จะพ่อมาอาจารย์ไข่ ไปใส่เนาะ
ถามได้ด้วยจ้า
ครับ
สงสัยหยังถามเลย
ครับผม นะครับ อันนี้ทางไปลงถ้ำนะครับ เอาเดี๋ยวนี้ทางลงถ้ำอยู่นี่หรือว่าอยู่ลงพุ่นครับ
ได้ทั้งสองทาง
เอาได้ทั้งสองทางมานั่นบ่ครับ
หาหลวงปู่ลงไปแม่น้ำลงทางนี้
โอ้ลงไปแม่น้ำลงทางนี้นะครับนะอ๋อ
มาตั้งแต่ลูกยังน้อย
อันนี้คือองค์พระมุจลินครับเสด็จปู่มุจลิน เดี๋ยวเขาจะไป ไหว้นะครับเนาะถวายมีอย่างแน่
หมากพลู
หมากพลูมีพานหมากพานพลูครับยาสูบ
ยาสูบ
แล้วก็ธูปนะครับอ่ะไปไหว้เนาะ ครับเพื่อนๆตอนนี้ เราจะพาเดิน ไปชมภาพเขียนสีประวัติศาสตร์ของผาแต้มกันนะครับนะบางคนเคยมาบางคนก็ไม่เคยมาครับ ไปเดินชมไปพร้อมกัน ถ้าเงียบๆนะครับ จะได้ยินเสียง ของแม่น้ำโขงครับ เพราะว่า น้ำกำลังมาเยอะ
ห้ามก็ไปจริงตัวเนาะ
ก็ไปจริงสิถ้าเกิดไม่ไปจริงก็ไม่ได้ชมละ
ก็มาไม่ถึงนะสิ
ห่างๆกันเขาโยบอกว่าห่างๆกันห่างๆกัน
เดินฝั่งขวา
ชิดขวาชิดขวาชิดราวบันไดไว้ไป
โอมไหวไหมโอม
ไหวอยู่แต่ว่าขาสั่นแล้วดูสิ
มาคุโยลูกศิษย์คุโยว่าขาสั่นแล้วอาจารย์
ไปนั่นละเพิ่นเก่ง
แต่ตรงนี้มันไม่เป็นบันไดอะ มันกลัวแต่ถ้าเป็นบันไดไม่กลัว
เตรียมขาขึ้นนะไปเดิน
เป็นไงบ้างคะเด็ก
สนุกไม่สนุกเลย
ๆสนุกไหมคะ
ค่อยๆก้าวนะลูกนะไม่โดดนะค่อยๆก้าวทีละก้าว โอมก็น่าทำอย่างนั้นไปโอเคเยี่ยมมาก เอาก้นตอดๆไปนายโอม <laughs> ตอนนี้นะครับมา นี่ชมระหว่างทางลงไปนะครับนี่ให้ผมให้ชม ทางลงไปผาแต้ม ลงมา ชั้นแรก ก็จะเป็นทางลาดแล้วครับไม่กี่ขั้น แก๊งลูกเป็ดเรากำลังเดินไป นี่เห็นนะ มาแล้ว ชมบรรยากาศข้างทางมาที่เนี่ย ชมไป เรื่อยๆนะครับ นี่ ก็เป็นเมื่อกี้เขาอยู่ทั้งหน้าผาปะมาลงมาหน้าผาแล้ว นี่ครับ ต่อไปเราจะ ย่างไปภาพ เขียนสีกลุ่มที่หนึ่งนะครับ นี่ โอ้ป้ายพระเทพสมเด็จพระเทพมาครับ หินอ่อนสลักไว้ พระองค์เสด็จมานะครับ ปี 31นี่เป็นหมวดหิน ภูพาน นี่ครับป้ายเขียนบอกไว้อยู่ ชม โอ้เสียงน้ำเสียงลม แห่งกำลังปลายฝนต้นหนาอาถึงแล้วกลุ่มแรก
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เหมือน
เดี๋ยว
มายืนมองนี่โอ้มายืน อนุญาต
หนึ่งสอง โอเคพร้อมไหมคะ สองสามเริ่ม
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เหมือนจันพามาผาแต้มนะคะ อันนี้คือกลุ่มที่หนึ่งนะคะกลุ่มที่หนึ่งเดี๋ยวเหมือนจันจะพาเพื่อนๆเดินไปดูนะคะตรงที่เป็นภาพเขียนนะคะ มา ใช่ที่โบราณ
แถวตอนลูกเป็ดแกงลูกเป็ด
ระวังมืด
ลื่นนั่นน่ะนะมึงนั่นน่ะมื่น
เป็นบันได
ไม่เบียดกันบ่เบียดกันบ่เบียดกันไม่ใกล้กัน ไปครับใกล้แล้วครับอีกนิดนึง โอ้เห็นไหมครับจะเป็นหน้าผา เป็นภาพเขียนสี เบื้องชั้นหินครับ นี่เรามองชะโงกออกมาเนี่ยแหละ
อ๋อเออเอออย่างเงี้ยเนาะดูโอเค ไม่สวย เออมุมเนี้ย ไม่เป็นไร
เอาไปครับ ที่ช้าเพราะว่า เขาถ่ายภาพขวาง เพื่อนถ่ายภาพขวางทางเพื่อนก็เอียงซ้ายเอียงขวา พ่อก็หยุดให้เขาถ่ายภาพก่อนกลุ่ม 3-4 คนยังไง ที่ผู้หญิงนั่นแหละ เขาถ่ายกันเองพ่อจะเดินผ่านก็ไม่กล้า ไปเดินพวกเราสู้ไม่สู้เนี่ย
เหมือนแปลกตาไหม
แปลกตา
เหมือนเขามานั่นหินใหม่
เขามาปัดหิน เขามาทำความสะอาดหินครับ มันเลยเมื่อถ้าเป็นเมื่อก่อนนะมันจะตะไคร่น้ำเยอะ ตะไคร่น้ำเยอะแล้วก็มันจะไม่หมุนขนาดนี้ เห็นไหมเนี่ยสังเกตเห็นใต้รอยนี่ไหมเขาตัดออกเห็นไหม ไปเดินชมไปครับ เพราะเมื่อก่อนน่ะมันจะไอผามันจะ ยื่นออกมาเยอะกว่านี้นิดนึง เห็นไหมครับเนี่ยเขาทุบหินออกนะให้มันเป็นรอยเรียบ เนี่ยที่หล่นลงมานี่ไงครับนะเห็นไหม ไปครับเดินต่อกลุ่มที่สอง ไม่เหนื่อยมากครับเพราะว่ามันอยู่ปลายฝนอากาศจะเย็นๆแล้วก็อยู่ใต้ร่มอยู่ใต้เงื้อมผา ทางจะราบเรียบครับพื้นขนานไปกับถึงแล้วกลุ่มที่สอง อีกประมาณ10 เมตรนะครับเห็นไหม กลุ่มที่สองเจอแล้วครับ
แล้วเคยไปสัมพันธ์โบกกันไหม
เห็นกลุ่มที่สองไหมเด็กๆเบลล่าเห็นกลุ่มที่สองไหมครับนี่ไง จะเป็นรูปช้าง นี่คือหินกลุ่มที่สองนะครับเห็นไหมจะมีภาพช้าง นะครับภาพช้างในภาพเป็นภาพสัตว์น้ำนะครับนี่เห็นไหม นี่ช้าง แล้วก็หม้อนะครับแล้วก็รูปคน นะครับ เห็นไหม เป็นรูปปลา อันเนี้ย ถ้ำนางลีนะครับ อยู่ใต้เงื่อมผาของ ผาแต้มนะครับ นี่ทางไป ลงมาชะงอนผานิดเดียวนะครับ นี่ป้ายเขียนบอกว่าถ้ำนางลี นี่ ไปชมกันครับถ้ำนางลีเป็นยังไงเอ่ย นี่ครับ อันนี้ชะง่อนผาแต้ม นะครับชะง่อนผาแต้ม และถ้ำนางลีอยู่นี่ แต่ชะง่อนอีกทีหนึ่ง นะครับ สองขยัก เห็นไหม นี่คือถ้ำนางลีครับ ไปเลย เดี๋ยวเพื่อนๆผมอยู่ใต้ชะง่อนผาแต้มเลยนะเห็นไหม นี่ ลงมานิดเดียว ก็เป็นแม่น้ำโขงบ้านตามุ้ยบ้านเพียงหลวง นี่ครับ และข้างนี้ก็เป็นนาผาอีกขยักหนึ่งครับเห็นไหม นะครับ ชะง่อนผาแต้ม นี่ครับ อันนี้คือถ้ำจะเป็นเพิงครับ เป็นเพิงผา เป็นเทิบผาขึ้นมา เห็นไหม นี่